สวัสดีครับ พบกับผม Lex Thanapon Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว One Day Trip ที่บางกระเจ้านะครับ ซึ่งก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ สามารถเดินทางโดยทางสาธารณะได้ง่ายนะครับ ก็มาลง บี ที เอส บางนา แล้วก็ต่อวินมอไซค์ไปที่วัดบางนานอกนะครับผม เดี๋ยวจะมีท่าเรือ ก็นั่งเรือข้ามไป ง่ายมากนะครับ ลงทุนไม่ถึงสิบบาท <laughs> ก็สำหรับใครที่อยากมาก็เดี๋ยวมาได้ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ว่ามีอะไรบ้างที่น่าเที่ยวนะครับ รอติดตามได้เลยนะครับ ไปครับ <laughs> เริ่มต้นการเดินทาง เนื่องจากวินมีคันเดียว ไปเป็นเรือกันเรือก็จะประมาณนี้นะครับผม ขึ้นได้ทั้งคนทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับ สำหรับใครที่จะเอามอเตอร์ไซค์ไปก็เอาไปได้ฝั่งแล้วฮะ สี่บาท นี่นะครับ หลังจากที่ขึ้นมาจากเรือก็จะมีจักรยานให้เช่า ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทครับ
ทั้งทั้งวันเลยเหรอพี่
ทั้งวันยันหกโมงเย็น
อ๋อ
เที่ยวแถวนี้เขามีแบบร้านเย็บผ้าจักรเย็บผ้าเลย
ทำไรวะ
คอขาด
อ๋อ
เป้าแตก
อะไรขาดเหรอ
ยังไม่เป่า ยังไม่ปั่นแล้วเป้าแตกแล้ว
ใช่เหรอ
คิดว่าปั่นแล้วน่าจะแตกกว่าเดิม
เฮ้ยมันมีข้างนอกอ่ะ
<laughs>
เออมีร้านเยอะอยู่
โอเคครับ
อืมกี่คันคนละคัน
คนละคันแหละ ดูทรงแล้ว
เรื่องรถเลย
เดี๋ยวขอดูก่อนนะพี่ <laughs> ขึ้นอยู่กับคนปั่นนั่นแหละ ไต้หวันชอบแบบไหนแบบญี่ปุ่นเปล่า
ไหนญี่ปุ่น
อยากได้สีคลีน สีขาวแล้วกัน เหลืองนี่ไงลองขี่ดู
ได้ไหม ได้ไหม โอ้ป่ะโอ้ป่ะ อืม นี่นะครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติ นี่นะครับติดลำคลองเลยนะครับผม มีป่าชายเลนให้ดูด้วย นี้เราก็ปั่นปั่นปั่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราสถานที่แรกก็เดี๋ยวพาไปร้านกาแฟก่อนแล้วกัน เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นโควิดนะครับ ก็พวกสวนสาธารณะอะไรพวกนี้ที่เป็นร้านอาหารตลาดน้ำอะไรพวกนี้ จะยังไม่ค่อยเปิดนะครับ ก็แต่ว่าร้านกาแฟเปิดคาเฟ่เปิด เดี๋ยวไปคาเฟ่ก่อน นี่ เราจะมาเจอร้านกาแฟร้านแรก นี่นะครับ
You want
เจ้าของร้านปะเนี่ย
mango?
อันนี้จะเป็น Tea House Cafe นะครับ มีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ข้างในจะเป็นห้องแอร์นะครับ ก็มีด้านนอกด้วย นั่งชิล มันก็จะยื่นสะพานยื่นยาวลงไปจนถึงแม่น้ำเจ้าพระยา ขับต่อไปโดยไม่มีจุดหมายนะครับ ผ่านไปร้านแรก คาเฟ่ Tree House Coffee นะครับ ซึ่งเราก็เข้าไปถ่ายรูปอย่างเดียว แต่เราไม่ได้กิน ไปต่อสมาชิก เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเราจะไปร้านไหน ที่เราไม่กินเมื่อกี้เพราะว่า ก็คนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยเข้าไปถ่ายรูปอย่างเดียว อ้าวปิดนี่หว่า บ้านมะขาม นี่ก็สวยเหมือนกัน เฮ้ย feel เหมือนอยู่เกาหลีเหมือนกันนะหวาน <laughs> เอ๊ะปื้มแต่งตัวมันเกาหลีมากเลย
ผมนักเรียนเกาหลีนักเรียนเกาหลี
นี่นะครับ
ต้องผม
ถึงแล้วนะครับ
โอเวอร์ไหมถ้ามันร้อน
ร้านกาแฟ
overheat
Hidden to Cafe Bicycle Parking โอ้โห สวยว่ะ เราไปจอดก่อนนะครับ นี่ อุ๊หัวหัว โอ้โหสวยมากเลยครับ มีน้ำด้วย น้ำตกด้วย จอดรถก่อนครับ Bicycle ได้ปะ แล้วเราก็ออกมาถึง Hidden Coffee บรรยากาศร่มรื่นมาก เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
สดชื่นนะ
เออ
ไม่เก่าออกเนี่ย
ขอพื้นที่เย็นๆสักหน่อย ทำไมมันซับซ้อนจังวะ โอ้โหร้านสวยมากเลย เออ โอ้โห สวยว่ะ <laughs> แจ๋วนะ กินอะไรครับ
คือแบบบางทีเราจะรู้ว่าร้านกาแฟไหนดีไม่ดีดูชาเขียวด้วย
ชาเขียว ถ้าเขียวดีก็ดีใช่ไหม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Hidden Hiddenwoods Hiddenwoods
ผมอัดวิดีโอได้เท่าไหร่อะพี่ครับ Full เอช ดี หกสิบ
นี่เป็นช่วงนั่งพักนะครับที่ร้านกาแฟ อากาศดีมาก เนื่องจากเราขับรถมา กันเกือบหนึ่งชั่วโมง ก็ ต้องหาร้านนั่งพักกันก่อนนะครับ บรรยากาศร้านก็ดีมากนะครับ ร้านนี้ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรก
เท่าไหร่ดีครับ
กล้วยทอด บ้านเสมา
ยี่สิบสามสิบได้หมดนะครับผม แล้วแต่จะรับเท่าไหร่เอง
กินไหม
ยี่
กินด้วยกัน
ยี่สิบ
ยี่สิบพอ
ยี่สิบเนาะ
เอาผสมกันก็ได้ครับ
ผสมมันผสมเกลือ
ผสมเปลือก
มันเผือกมีหมดทุกอย่างสามอย่างเลย
กล้วยทอดบ้านเสมาใช่ไหมครับ
ครับผม
หรือสมอเสมา
เสมาครับผม
สมอง
<laughs> สมอ
พูดไปเล่น
เอาผสมกันเลยเนาะ ครับ
ครับ กลิ่นหอมมากเลยลุง ผมไปถึงปากซอยแล้วผมต้องวกกลับมาเลย
อันนี้มันปั่นไปไหนต่อได้เหรอครับ ตรงนี้
อ่าไปสวนสวนสวนอ่าพักผ่อนนะครับสวนสวนนครเปลี่ยนครับออกมานี่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปเจอเจอสามแยกก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง
ไปทางไหนเหรอครับ
อยู่ที่ซอยสามสิบสาม
โอเคครับ
อ่าอยู่ทางซ้ายมือนะ
แต่แต่สวนเขาเปิดหรือเปล่าครับหรือว่า
สวนรู้สึกจะไม่เปิดเนาะ
ไม่เปิด
ไม่เปิดไม่เปิดตึกไม่เปิดไม่เปิด
ไม่เปิด
สวนไม่เปิดเพราะผม
เอาเอาร้านอาหารดีกว่ามัน
ผ่านก็ผ่านอยู่ทุกวันเหมือนกันไม่เปิด
ร้านกับข้าว
สวนไม่เปิดก็ขี่ไปรอบๆเนี่ยมีเยอะแยะที่เที่ยวเข้าไปในสงในสวนเนี่ยสบาย
ร้านอาหารตรงนี้แถวนี้อร่อยไหมครับ
ๆเออ มีหลายที่ที่เด่นวูด
หลายที่ อาหารจานเดียวอย่างเงี้ย
ของดูครับ ครับร้อนนะครับระวังนิดนึงเอาให้ร้อนๆเลยครับผม
มาอุดหนุนกันได้นะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครผ่านมา ตรงนี้นะครับ
น้ำปั่นก็มีนะครับ ใช้น้ำผล
ร้อนอยู่
ผมร้อนใน
ไม้สุกสดๆเลยนะครับ
มาแล้ว ข้าวผัดหมู ใช่ไหมเพิ่ม
ไป
ไป
อืมแป๊บเดียวหมด
หมายถึงข้าวผัด
แตงกวา
เป็นไงครับ รีวิวกล้วยทอดลุงสมเหมาหน่อย
รู้สึกว่า เหมือนกรอบนอกนุ่มในแต่ว่ารสชาติ เขาดูแบบรสชาติกลางๆใช่ไหมจืดๆไม่กลางหรอกเพราะว่าจืดเลยอะ
อืม จืด
จืด
กินจืดยืดชีวิตครับผม เป็นไงครับ
ร้อนครับ
<laughs>
แป๊บนึง
อากาศร้อนหรือว่าข้าวผัดร้อน
พัดครับดูดู
แต่บอกแป๊บเดียวหมด
เฮ้ยพัดลมเป่ากำลังเป่า
สุก
อันนี้ไม่ไหม้เนาะ
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ไหม้
ไม่
ไม่ไหม้ นี่นะครับผมไม่ไหม้ อันนี้ไม่สุก
ไม่สุก
เออว่ะ สั่งได้ดังใจจริง
เออว่ะมีความแม่น ตรงนั้นก็ดูน่ากินอีกแบบนะมันกรอบๆดี
อืม อันนี้ชอบกรอบๆไง ไปต่อนะครับผม หลังจากกินข้าวเสร็จ ก็ เดี๋ยวจะกลับไปที่ท่าเรือนะครับ เนื่องจากว่าร้านปิดเยอะมากเลยครับ ช่วงนี้ <laughs> คาเฟ่อะไร ร้านกาแฟอะไรพวกนี้ก็ปิดหมด ก็จะมีบางร้านเท่านั้นที่เปิดแล้วก็นั่งกินได้นะครับ บางร้านก็เปิดแต่ว่าเข้าไปนั่งกินไม่ได้ แล้วก็อากาศร้อน <laughs> ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปหาที่นั่งพักที่ท่าเรือ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับข้ามฝั่งกลับกันนะครับ สนุกครับ แต่ถ้าถ้าดีนะ ถ้ามาปั่นก็ช่วงเย็นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผม ชื่อร้านว่าไอ-สวน อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน เฮ้ย นั่งไม่ได้หรอวะ
ฮะ
ใช่ปะ
นั่งได้ใช่ปะ
นั่งได้ไหม
เรียกหมูกันหมูนะคะ
ข้างในนั่งไม่ได้ใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้ก็จะไม่ได้นั่งแล้ว
<laughs> ใช่ ซ้อมไปเลย
ข้างในนั่งไม่ได้ใช่ไหมเอาเป็นว่า ถ้าจะไปเจอร้านกาแฟร้านไหนลงแม่งร้านนั้นแหละ
น่าจะหมดแล้วนะ
หมดแล้วเหรอ
เออ นี่ก็น่าจะไปอันนี้แล้ว
เราขวาเหรอ
ท่า ท่าเรือแล้ว คืนจักรยานเรียบร้อย ไม่ไหวแล้ว <laughs> มีน้ำฟรีนะครับ น้ำฟรี ข้าวเย็นฟรี มาด้วย
เลยแอคแอคนะแอคอ่ะดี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 
ใน
ดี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 อ่ะเกาเกาอ่ะ
เป็นไงครับสำหรับวันนี้ น่าจะได้หลายแคลอยู่นะ
ใกล้หลับแล้ว ร้อน สุด ผ่านเข้าไปแล้วง่วง
ไม่ถึงเย็นนะครับ บ่ายสองเท่านั้นเอง บ่ายสองยี่สิบ ร้อน ได้เวลากลับแล้ว ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับนะครับ มารอเรือสำหรับทริปวันนี้ one day trip ก็ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบางกระเจ้า สำหรับใครจะมาก็แนะนำให้มาวัน วันหยุดหรือวันธรรมดาก็ได้จะมาเช้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่า อากาศดี ปั่นจักรยานได้สนุก แล้วก็ คาเฟ่ต่างๆคนไม่เยอะด้วย ไม่ต้องไปแย่งใครนั่งนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย